<sighs> ไปเบิ่งไปเบิ่ง ลังแหลกแหกหมานจ้า ตื่นน้ำเขาเจ้าเวเศร้าๆเลยเนี่ย เศร้าอยู่
ไปรุ้นกัน
มายามเบ็ดกบ ปอโทนี่ทุกคน เก่งแยงตัวละโลครึ่งแล้วอะ ของน้ำเปล่าด้วยจ้ะ
เบิดคืนนี่เนี่ยพี่น้อง มาถือกรอบแจ้งโอ้ไปรุ่นอยู่ผู้ปะ
โอ้ ไปยัง สบายดีสบายดีตอนเช้าเด้อเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมา ยามเบ็ดกบน้ำหน้าบ่าวมื้อวานสิเพิ่นว่าใส่ค่ำค่ำ
แล่นไส้เลย
คันข่อยอยากมานํก็เพื่อเมื่อน่ะคือสีเด้อแล้วตอน
มือแรงยังมา
ตอนยามผันแห้งสีเด้อกว่าก็เออก็เลยถาไปมื้ออื่นเช้าซะ
มือแรงจะพาใส่แถวหน้าห้อง
โอเค หักเมื่อคืนนี่บ่ได้จักโต
ได้ เพราะขี้ละไอ้พวก
<laughs> ห้องเพิ่นนะว่า
อยากพอโลเลยได้พอก่อย
เออของอันเด็กๆได้สนะ
ของเด็กๆนะอยากพ่อเท่าไรแล้ว
สสองคนกับบ่ได้โลบ่ไอ
บ่ ใส่เบ็ดบ่ได้ใจเด้วัน เด็กเบ็ดแต่เมื่อคืน
<laughs> อย่าคือแต่มือคืนพอนะ พี่แหละมาใส่อยู่หัวนาพี่เนาะ เดี๋ยวลุ่นกันว่าตอนเสาร์สิได้ จากโตพี่น้องแต่ว่าโตแรกได้ไปแล้ว ตอนอย่างมาสับว่าออกกำลังกายยามมื้อเช้าซื่อๆ
โอ้ยท่านพอใช้คืนนี่สิโทษให้แม่มารับเอา จ่ายแหง
แม่นบ่
เรียนหลังเรียนหลัง
มันบ่ได้กบแล้วมันท้อบ่
มันเมื่อยเลยงานอยู่สามสี่กิโล
<laughs> ใส่ถึกอยู่นี่
บ่มี
เอา ซองเฮ็ดปัวเด้อเจ้าเท่านะ
ท่วมท่วมท่วม
ถึกบ่ไอ้ อย่าเก็บเห็ดปวกเด้อ ประมาณบ่แม่นเนี่ยบ่ โอ้นี่เบ็ดไอ้ใส่เดี๋ยวเบิ่งติ
แรงจัง
มันกินหลอดแล้วแก่งละไอ้เอ้ย อยากคือเบ็ดแต่เมื่อคืนนี่ว่าซั่นซองไอ้น้อง ใส่
เกี่ยว
ก็ล่างคนละแนมหาเบ็ดก็บ่เห็น พี่เหยื่อยังคือเก่าเลยตัวนี้ ป้าดโถอย่าคือใส่เบ็ดสามัคคีนี่แหละ ใส่แบบบุฟเฟ่นะ ไพ่สีดวงดีแบบว่าให้เลือกกินรส อ๋อนี่นี่ หลังนี่ถือหลังนี่ถือ
คืนนี่ถึงชูโลกหันมามันเข้าก็คือ
เห็นบ่ มันมักกระเบิดเลยเนาะ
ล้างเดียว
ดิ มาแล้วมาแล้วของไผ่ของระบาดบ่นี่ อ๋อของพรชัย โอ้ตัวแรกแหกมันอุ้ยอุ้ยคันซ้ำนี่เบิดกันใหญ่อยู่นี่
ล้างนี่ก็บ่ถึง ล้างถึง
นี่ ถึกแล้วถึกแล้ว
โอ้มันมารอบเช้าวะ
มันมันมัน ฮะ
มารอบเช้าวะ
ให้ค่าย่างไอ้มอนยังทันได้อยู่
ของป่า
ของเจ้านะ
โอ้ยก็ได้ส่ง
ฮะ ได้ส่งแล้ว
เจ็ดโมง
เขียนโม่ เอามือปิ้ง
แล้วไปถือปกใส่ไปถือ
เขียนโม่อะไรก็ลองลิ้นอยู่
ภาวนาเอามึง
คงตรงว่าตัวใหญ่ๆ <laughs> คงบอกว่าถือกบเถามันก็สิเปลี่ยนวืบอยู่ได้ที่มอน ฮะ
เอาไปเสบิดถึงเชิญ
เขียดอีโมตาโปได้นี่นะทุกคนอะเก็บเลยเจ้า เพิ่นนะของจนบัวอ่ะโอ้ย
ป่านที่โน่นโทษ เอ้ของพอใช้ถึงไปเขียนหม้อ
เขียดโบอีกแล้วบ่
ทำไมตัวใหญ่จังวะ
โอ้ยนะเขียดโบพี่อันพี่กบ โอ้หมานหมานอันนี้ตัวที่สาม
คือมีแต่ตัวจอยๆแฮะ คือคนใส่
ซ้ำ ซ้ำนี่แหละหุ่นดีเนาะ
อืม
ไป ถึกเหรอถึกอีกบ่
มอน
โอ้อันนี้ถึกถึกถึก โอ้ยกล่องคือบ่อยากโฟกัสเด้เออตื่นเช้าโพดมันจากว่ะ ก็บ่เช้าแล้วมันห้าโมงโชคโมงเลยกบมันดำเลยพี่น้องค่ะมันบ่เต้นนะบ่หูเลยบ่เห็นเลยในนี่ว่ากบ มันมันซ้ำนี่ยังใครกว่าวังหันอยู่เนาะ วังหันอันตัวละสองสามโลนะจือว่า <laughs> พี่น้องกันซ้ำนิ้วมือสามโลสุมเพิ่นนะ ไปเกือบโบดกับบ่ใส่อ้ายเอ้ยละบ้าว เหยื่อแถวนี้ยังคือเก่าอยู่พี่น้องมันบ่มีกบเรือจังใดนี่เนาะ มันบ่กินบ่ บรรยากาศดีดีตะเว้นบ่ทันได้ขึ้นอยู่ ตอกโป่งเลยชุมเจ้า ฮู้ ฮู้ ฮู้
โอ้ยในหน้าปลารวยนั่นดิ ทั้งแสนกาบมันก็หลุดแล้ว
ใส่
นี่ทางนี่ดอกน้อย
อุ้ยนี่เห็ดตาบพี่ดอกนึง
นี่ดอกน้อยมันนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่สุเจ้า
นั่นมันจะปีนมัน
เฮ้ย เห็ดตาบเห็ดปวกพานวะนี่ เห็ดตาบพอกพี่น้องก็คือดอกหน่อยเถอะ โอ้ยนี่ชุมเจ้าดอกนึงเห็ดตาบพอก
นั่นแน่นะนะมันเว้นบ่นะ
นี่
ระวังจอบนิดหน่อยมัน
นี่ ตกแล้ว
นี่ดอกน้อยมันนี่แล้วมัน
ไอ้ดอกไหนมันนะ
ที่ขัง
โอ้ค่ะอุ้ยเห็นตรงนั้นเขาเจ้าชุด ปาด พี่พ่ออีแม่ดอกเฮ็ดเจ้า
นี่เด้อ
ได้ก็มี
ดอกน้อยมันนำไปแล้วขี่รถมาเอาเด้อ
ปอดบาดใดน้อยทำได้นี่
น้อย
ขอยบ่ได้สัมผัสบรรยากาศเก็บเห็ดตาบพอกตั้งแต่ดุน
มีสองอันนี้ตัวนี้
อืม
เดี๋ยวเด้อ
ใหญ่แฮงบ่นะน้อยแฮงบ่
น้อยเดี๋ยวนี้ก็น้อย
โอ้ ดอกเดียวพอปิ้งเลยทุกคน
ปิ้งตำเนาะ
อืม แล้ว เบิ่งเห็ด แล้วก็สิแล่นไป
ได้ลงคุณแล้วเห็นเบ็ดเจ้าแล้วก็ฮือนี้แล้วยันเบ็ดไร
เบิ่งกบเนี่ย
เฮ้ยคือบ่ห้องบอสค่ะ แค่ท้องหน้าเจ้าในเบ็ดไผ่ อ่ะ โอ้ย
ผู้กบสุนเจ้าตัวบักใหญ่หนึ่งผู้ คันได้แต่ใส่นี่นะโอ้เพราะมันเป็นกบปีนี่
เนาะ
ไปต้มใส่ผักขะแยงก็สิแซ่บหรือเปล่า ต้มสมๆ
ถือก็แล้ว เขาคำแม่นหัวเวทเจ้าน่ะก่อยลงไปพูดแล้วก็สิใส่แค่ปลา
ไป
มาใส่บ่ ถึงมาใส่
โอ้ถึกเรียนล้างเลยเนาะนี่ ได้พอต้มแล้วเจ้าได้พอแล้วเศร้าแล้ว
เออ เสียดายได้มือแรงใส่ทางใดชมซิมอนยังขึ้นหอดอยู่ทาง มันตัวใหญ่
อ๋อน้ำไอมอนก็ถึกแล้วบ่
ไปหอดแค่ปลาอยู่ลอยมันขึ้นน่ะ
ปลาจะจับหรืออันกระโตกกัน
ถวยได้ใส่
มันกระโต โอ้ยสุดยอดเลย
ถึกแล้วถึกแล้ว
วัดไซ
<laughs> มันหลดหุ่น
ลักเปลี่ยนเอาครบไปว่า คือเสียงต้วมต้วมอยู่ไปแล้วคือจอยแท้
ยา นี่ เอาแม่สุเจ้า
เอาไม่ใช่
ของไผ่ของเจ้าบ่
โอ้ยหลังนี่ก็คือเขตโม่
อ๋อ <laughs> นี่มันก็รุ่นรุ่นซ้ำนี่แหละค่ะบกบเถามันยังสีใหญ่เนาะ ปิดเลยไอ้
ไป
ไปกันต่อ โอ้สั่นกัน
ไปฟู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 กลับฟู
อยากเบิ่งเฮ็ด
ขาวหักไปอีก
ขามหวยบ่วะนี่
ลอยไป
ปาด
ใช้เบ็ดเมตปลาเผานี่ใช่
เวลาไปยามเบ็ดนี่เนาะ รุ่นคือกันพี่น้องมันสีมานบ่ แต่ละหลัง ของน้ำ
เอ้ยหมดมาจื้อหมดแล้ว
ของน้ำบ้าวนะเท่าไรนะเอ้า มันมีอนาคตมันบ่
หมดจื้อ
โอ้
พี่ตัวนี้หมดโปจื้อน้ำแห้งปลามัน
นี่ฉันเจ้ากบ
เฮ้ยว้าวปาดผู้สาวแท้
ค่ะ
เอาเปิ้นเว่นว้าว
กบขาวเพิ่นเพิ่น
มันเจ้าคือบ่ใส่นะบ่ใส่นั้น มันกระแดงบ่แต่ว่าผู้มือ
เป็นยังใส่แยกกันอีก
เนี่ยยังสิโยหัวหัว
ฮะ เจ้าก็ กัดหัวมันออกแล้วก็ป้อนใส่มันจังจือ <laughs>
เฮ้ยค่อยๆบ่ได้ขาวเป็นแว่นได้ ขาวต้องแรง น้อยๆก็มาโดดขึ้นหินโอ้ย
อืมเอ็มเป๊มอยู่ เขียดโม่บอ
ครบน้อย ปล่อยมันมันไงกัน
ใช้ขาวเป็นเวนจะอ๋อเออขาว ข้างขาวแพ้อยู่ ป้า จะเบิ่งใส่จุ่มกันสามหลัง ที่มีอยู่ผู้หนึ่งเป็นผู้โชคดีของไผนี่ โอ้ มันก็คือเลือกกินแต่ของลาวใช่บ่ ไอ้มอนกับไอ้ไส้หัก
แล้วเปลี่ยนแง่ดู
หักก็ได้ผู้ละจักโต
กับฉันแต่เออเนาะ
กบสามตัวหน่อยเดี๋ยวโฮมกันสองคนเดี๋ยวก็พอปนแหละ ไอ้มอนได้ตัวดึง ใช่ไหมขอยใส่ขอยกระยานขอยประมาณอยู่ เย้า
จำเปิ้นเวินมอไซค์นี่ จนบ่มีแฮงเต้น ไป
น่ากลัว ย่างไปย่างมาจนว่าเบิดแห้งเลย เข้าไปป้าดบ้านเขาเจ้าเก็บเห็ดปวกสุดหวยสุดห้อง สุดป่า
เธอนี่เกือบบ่ฮอด
ย่างกับเมือนอะ
คนไข้จนเอิ้นกำลังเสริม
แล้วเรามาเอาอยู่สะ
บ่ ให้ซื่อ
<laughs>
เป็นจะตายแฮง โทรให้แม่มารับ
ป้าดโถโตบักใหญ่ๆพี่น้อง เอาเอาเอา ค่าจ้างนี่ยันซุ่มเฮาเมื่อย
เป็นตัวใหญ่ครับ
<laughs> กินผู้เดียวกับบ่เบิด เขาเจ้าอันเห็ดลวด ลวดไฟฟ้าอ้อมงัวไว้พี่น้อง ขันมาสวยๆนี่พอดีมันสีสดดัก ถึกว่าตัวน่ะโอ้
ใหญ่บ่ค่อย
ตัวใหญ่ขนาดโอ้ย <laughs> เลี้ยนหลังเลยสามหลัง
ของเราลังที่สาม
เอา แสดงว่ามันมีแต่ว่ามันตัวบ่ใหญ่นะ โอ้ยตัวนี้จะยังเครียดหรอก เพิ่งที่ชุมเจ้าใส่ออก
เห็นไหมท้องคน
ออกไปให้หน้าก็เลยพากันลงมา เลาะห้องเพราะว่าใส่ไปตามห้องเนาะ
ในห้องตัวนั้นมันเรื่องทั่วนะ
บ่พอเฮ็ดปวกนี่เด้อจากหมู่
พอหูหน่อยนี่นะ
เอามันหน่อไม้อย่างนี้อย่าคือหน่อไม้สางไผ่แต่บ่แม่น ไม่เหี้ยเหรอ
โอ้มีตื่นไปหนึ่งอยู่หอ
เด้เด้ถึกแล้ว มันมันมัน
วาดบดคืนบดสามสี่ลังนี่คือเป็นอย่างนี้
เอาเลย สีดำปึ๊บมึงคะมันบุปินหนามาเนี่ยบุเห็นว่ากบ อย่างบูป่าบูดง ใส่ไปสอง สองถุงพุ่นเนาะ ขวมห้องมา เบ็ดฉันจะจากหลัง
เลขเก้าหกหกสิบเก้า
เปิ้
หมอเจ็ดสิบครับ
หก
ตัวใหญ่แท้ชุ
คนเดี๋ยวนี้ทุกคนตอนนี้ช่วงสิ
นะมาแล้ววันนี้หอยกบ
เอ้า
ปลาซิวยังมี
สิพาเบิ่ง ตรวจในไอ้ใส่น้ำกันละบ่ ป่าสุเจ้าพิษกันบ่คือบ่ใส่น้ำกัน <laughs> เบิ่งเบิ่งกบไอ้มนนะ
พอดีเมื่อแล้วก็ไปกบแดดเดียว
หาโต
ของบ่เอามาแล้วใส่หันอันนี้ของไอ้ใส่เจ้าอย่ายังสูงและข่อยแห้งเตี้ยอยู่
กบแดดเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนาะมันอยู่ แปดเอาคนนี้แปด
เออ พอดีฮอลโลอยู่ดอก
ของคนนี้เครื่องของ
โคมกัน บกครึ่ง
ขายทุกมือบ่นี่
เบิ่งเบ็ดแน่
เดี๋ยวอย่าโอเคเห็นละ
ปีน อันนี้กินตบกบมันได้ปี
นี่ เอา เอาเมื่อได้ขายเบิดป้าเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่แฮ
ไปเบิด
มือแรงยังกินตรงกบ
งเจ้า โอเคโอเคโอเค
มาแล้วยังกินเลยแต่
ไป กลับประเทศจ้ามานอยู่ พอได้ต้มเศร้าพอได้ป่นแรงอยู่ เขาเห็ดเห็ดตาบเหี่ยดอกหนึ่งมาน่ะหาเราเห็น ดอกที่เราเห็นว่าบานๆน่ะเนาะ
พอยังผู้เบิ่งคลิปไปจะพร้อมกินและต้มกบ
<laughs> เมื่อพี่น้องหลังจากที่เฮาย่างมานี่ประมาณชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงเลยนี่นะ
สามกิโลเต็มเต็ม
สามกิโลบ่ เฮาบ่ได้ย่างน้ำซุเจ้าเนาะหนึ่งกิโลนะเฮานั่งขาโคกโมกอยู่ <laughs> เมื่อก่อนเด้อคลิปนี้ก็คือศิลาแล้วทุกคนพอกันคลิปหน้าจ้าสบายดี
บายดี
Let's go กลับบ้าน มื้อแรงสุเพิ่นสิแก่มือใหม่
แรงบุใส่
บ่ใส่เบ็ดป่าบ่มื้อแรง
มันรักมันเนาะ
<laughs>
อยากไล่
อ๋อนั่นเด้มอนยังบ่หลอกทายสโลมนะครับ